สำหรับคลิปนี้ผมพาพวกเรามา อยู่ในป่าสาคู นะครับ สาคูก็เป็นพืชตระกูลปาล์ม เป็นป่าธรรมชาตินะครับ ผมกำลังพาพวกเรามาหาอะไรบางอย่าง ที่อาศัยอยู่ในป่าสาคูแห่งนี้ ก่อนจะทำคลิปผมก็เดินมาเจออยู่นี่ครับนี่ มันเป็นรูเป็นรู ผมก็เอานิ้วแหย่เข้าไปดูหน่อยนึง สงสัยตรงนี้น่าน่าจะมีรูอยู่เหมือนกันเนี่ย ตรง ใต้ใบสาคูที่มันแห้งๆเนี่ย นี่ไงว่าแล้วไง มีจริงๆด้วย ก็ไม่แน่ใจว่าจะเป็นรูปูหรือรูปลาไหล เดี๋ยวก็ต้องลอง แหย่ดูแหย่นิ้วดู อันนี้อันนี้มีน้ำอย่างนี้น่าจะเป็นรูปลาไหล เป็นรูปลาไหลแน่ๆ ทีนี้ผมก็จัดการเอา เบ็ด เกี่ยวเหยื่อมาเรียบร้อยแล้ว ก็เอาแหย่ลงไปในรูนี่แหละ แหย่ลงไป ก็แหย่ไปตามองศาตามแนวเอียงของของรู อันนี้รูมันก็จะเอียงมาทางซ้ายหน่อย เสร็จแล้วผมก็เอาปลายเชือกที่ผูกเบ็ดไว้เนี่ยมาผูกผูกกับ ท่อนไม้อีกทีหนึ่ง แล้วก็ผมก็ปักไว้ตรงปากรูของปลาไหลนี่แหละ นี่อย่างนี้ครับ เสร็จไปหนึ่ง เสร็จแล้วผมก็เดินไปใกล้ๆอีกที่หนึ่ง ซึ่งผมก็ไปเจอไว้แล้วแหละ ตรงนี้ก็มีอยู่อีกสองรู นี่ก็คือรูที่หนึ่งที่ซึ่งผมก็ลองเปิดปากรูเรียบร้อยแล้ว มีน้ำอย่างนี้ มั่นใจได้ หกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าต้องมีปลาไหลแน่ แล้วก็จัดการ เหมือนเดิมครับ แหย่เข้าไปตรงตรงรูตามแนวเอียงแนวเฉียงของปลา อ่ะเสร็จไป รูที่สองทีนี้ก็มา รูที่สามก็อยู่ใกล้ๆกับรูที่สองนั่นแหละครับ ก็เหมือนเดิมก็เอาเชือกผูกไว้กับ กับท่อนไม้ อ่ะเรียบร้อยครับสามอันทีนี้เราก็ จะรอสักพักหนึ่งตอนผมมาทำเนี่ยก็บ่ายโมง เดี๋ยวประมาณสักห้าโมงเย็นก็กลับมาดูอีกที ตอนนี้ก็ถือโอกาสไปพักผ่อนก่อน อันนี้ก็คือ ลักษณะของต้นสาคูนะครับ ลักษณะการงอกการแตกกอของมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
สรุป สรุปก็คือว่า ตั้งแต่แหลกเถียงนะครับจนว่าถึงตอนเนี้ยตีห้าเลย ตามตาไม่ติดตาตาที่ ไม่รู้ครับเดี๋ยว วายหัวเช้าก็มาเล่ลาว นะครับบางทีป่าเนี้ยมันมันยังไม่อ่านออกมาพอแกผมยำมันแรงๆเดดโดยเดดโครนไปเป็ดๆนะ ก็เลยหัวเช้าครับ วายอีได้ไม่ได้รุ่นหัวเช้าลาว กับผม รอบบานก่อน